คุณแม่มาลัยนะคะ ปีนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสอง
ก่อนที่แม่จะทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ แม่มีอาการมือซีด หน้าซีด ไม่มีแรง แล้วเวียนหัวบ่อย ไม่ค่อยสบาย ไม่มีแรงเป็นประจำเลย ลุกขึ้นจากที่นอนตอนเช้าก็จะมีอาการวูบบ่อยๆ ก็พอดีได้รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมอะค่ะ ได้แนะนำว่าเออ ให้คุณแม่ทานเจลพัทตัวที่เป็นมิน หลังจากนั้นก็เลยได้มาบอกคุณแม่ คุณแม่บอกว่าถ้าเป็นเม็ดไม่เอานะ แบบเป็นเม็ดมันกินยาก ไม่ชอบกินยาแบบเม็ด ก็เลยได้บอกคุณแม่ว่าอันนี้มันเป็นเจลนะคะ เป็นอาหารเสริมนวัตกรรมใหม่ ทานง่ายอร่อย ก็เลยได้ลองซื้อมาให้คุณแม่ทาน หลังจากคุณแม่ทานไปแล้ว คุณแม่ก็อาการดีขึ้น อาการวูบ เหนื่อยง่าย ไม่มีแรง มือเท้าชา เวียนหัว หายไป หลังจากทานได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ไม่เวียนหัวตื่นนอนไม่เวียนหัวตอนเช้าก็ไม่เวียนหัว
ค่ะ ต้องขอบคุณอาหารเสริมนะคะ ของเจลพัทที่เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ ที่เป็นสารอาหารที่ดูดซึมง่ายกินง่ายสำหรับที่มาดูแลคุณแม่ให้คุณแม่แข็งแรง ก็จะให้คุณแม่ทานต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณบริษัทเจลพัทด้วยที่ผลิตอาหารเสริมที่มีคุณภาพให้มาดูแลร่างกายของคนไทย และก็ดูแลร่างกายคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ทานเลยค่ะ กินเลยค่ะ กินเลย นั่นแน่โอเค กินเลย อร่อยไหมแม่ อร่อยไหม
เปรี้ยวๆอร่อยชื่นใจ
<laughs> โอเคค่ะ คุณแม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.